สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อ สวัสดีคุณแม่ ทุกท่านทุกคนนะครับผม วันนี้ก็พบกับเราในช่องน้องโพเงินช้างแสนสนนะครับผม ดูน้องโพเงินกลัวน้องตะวันนะครับแม่ๆครับผม มาทีแรกก็กลัวอย่างนี้นะครับผม โอ้วันนี้พามาหาเพื่อนช้างด้วยกันนะครับ แม่ๆก็มีแม่เก๋ขันของเรานะครับผม น้องตะวันนะครับ พามาเที่ยวที่ท่าลาดนะครับ วันนี้ดูครับผม นี่ฝั่งนี้เป็นพี่ชัยนะครับ แม่ๆครับผม โอ้โรงช้างนี้อบอุ่นมากๆเลยนะครับ <laughs> มาตุ่มมาโฮมกันเนาะโรงช้างพี่ชัยนะ <laughs> เฮ้ยดูความน่ารักของน้องตะวันนะครับผม ดูครับตอนนี้ก็ยัง น้องโพก็กลัวน้องตะวันนะครับหันหลังสู้อีกแล้วนะครับผม ดูเก๋ขันกับพี่ชัยหยอกกันนะครับผม
ไป
มันกับน้องโบเห็นยังครับผม อุ้ย อุ้ยคือตีหางเนาะบัดนี้เนาะ อุ้ย ไม่กล้าสู้หน้ากับน้องตะวันนะครับแม่ๆดูกับหันก้นใส่อย่างเดียวเลย ดูครับโอ้ยสู้เริ่มฮักน้องแล้วครับผม นี่ตอนมาทีแรกก็เป็นย่านแล้วครับผม <laughs> โอ้ มันครับโอ้ย ดูครับได้กินหญ้าด้วยนะครับผม ของกันว่าพ่อมูสิ <laughs> ดูครับโอ้ยชอบกลิ่นแม่ขันใหญ่เลยนะครับ เช็คกลิ่นกันนะครับผม ถอย ถอย
บ่าวยา
<laughs>
คุณก็ระวังหน่อยสิจ้า โอ้ยไม่ใช่คอยบอกคุณเนาะ
ดูครับผม โอ้ยตอนนี้เล่นกับ เก๋ขันของเรานะครับผม น้องตะวันนี่มีมวยนะครับโอ้น้องโพนี่มีมวยนะครับ แม่ <laughs> ครับผม <laughs> มีมวยดู ดูครับโอ้โห ดันกันแล้ว โอ้ผู้ใดที่ชนะ
ศึกครับ ระหว่างน้องโพกับ
บกา มึงกับบกาครับผม
แล้ว
เฮ้ย ครับ
เขาเคยมาเขาเคยเอา ปล่อยเกียร์ไปที่นี่
เลยจก
อ๋อโจ๊กน้ำสมเสือสมผาวัดเหลือ
ขันเอ้ย
ลงช้างอบอุ่นนะครับแม่ๆครับผม โอ้ไม่ มาทุกวันนะครับผม
ปะขัน ถอย หอบเล่นนั่นแนวลายอ่ะ หอบเล่นแนวอ่ะ
ดูครับ เริ่มไม่กลัวน้องแล้วนะครับผม
ขันถอยขัน นี่ โอ้ย
ตะวัน
น้องเลยนะ
ถอยละ ทักทาย ตะวัน
แม่ขันเอ้ยอย่าไปซ่าเหรียญของเพิ่นเด้อ ของน้องแน่นั่นของลูกแน่นั่น นั่นว่าตัว ไม่ซัดเอาเลยซัดเอาเลยไหน
เหลือแม่กำไรนะครับยังไม่ได้มานะครับแม่ๆครับผม
งานแม่นเหรอ ไปหัน
ดูครับ
ยังเว้นมาลงมาแว่ เอา
ดูครับ กลัวแม่ขันแล้ว
แม่น
ทั้งกล้าทั้งกลัว
นี่อยู่หันตัวหนึ่งวะ
อยากหยอกอยากเล่นด้วยนะ
อยู่หน้า มันเล่นกลางถนนเลยเนาะ เอามาปล่อย
กลัวแม่ขันนะครับผม
พอ
โอ้โห
มันเต้น
พี่ชัยก็อยู่ในคอกนะครับแม่ๆโอ้ยสะดวกสบายมากเลยนะครับอบอุ่นนะครับ
ของพ่อหน้าเขาไม่ยังเงา เออทอหัน ทำแขนอยู่แล้ว <laughs> ได้หน่อย
ปลาเรื่อง ปลาไป
ไปงาน มาแล้วเพื่อนสาวมาแล้ว
ท้ายคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแม่ๆฝากเป็นกำลังใจนะครับผมทางช่องน้องโพเงินช้างแสนสนได้นะครับแม่กำไรมาแล้วนะครับผม
เด็กจะตกหรือเปล่า
ไปเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ